เขาจะสอนเหมือนกันเลยทุกห้องเขาฝรั่งน่ะเขาไม่ได้รู้หรอกว่าห้องนี้ต้องสอนแบบนี้งั้นพอเขาสอนมหนึ่งเขาจะสอนทุกห้องเหมือนกัน
ไม่ไอ้นั้นไม่ใช่สำคัญ
มันคือมันมันคือประเด็นเลยเนี่ยเขาสอนเนี่ย
สำ นะจะอาจารย์โชติเนี่ยสำคัญให้ตีเป็นเกรดให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ครูซะ ห้องนี้ตีไปร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บเขาก็จะได้เกรดเราครูไทยก็ทำเกรดให้ ก็แค่นั้นเอง จะเข้าใจไหม
เพราะว่าทุกวันนี้ไอ้ไอ้ไอ ไอ อี พี เนี่ยมันก็ล้นตารางอยู่แล้ว แล้วแล้วอาจารย์สมมติว่าอาจารย์ถ้าถ้าอยากนั้นก็เปิดเป็น เสริมทักษะเหมือนกับห้อง ไอ อี พี ไปเลย
ก็
ห้องเนี้ย
ก็ใช่แต่ว่า
แต่
แต่ คาบเดียวได้ไหมอันนี้ผมอยากรู้แค่นี้
แต่ไม่ควรเป็นคาบเดียวเพราะว่ามันก็ต้องเหมือนกันกับห้องอื่นน่ะ
หนูเห็นด้วยกับอาจารย์คงค่ะเพราะว่า
โปรหน้าเป็นอะไร
เราจะไปสื่อเออกับอาจารย์ชุบค่ะเราจะไปสื่อสารกับเขานี่มันยากมากนะคะ
ไอเซ
แล้วแล้วมันมีปัญหามาตลอดเลยนะที่ว่าจะให้ให้แต่ฝรั่งสอนคนเดียวเนี่ย
ถึงจะให้เขาสอนห้องเดียวก็ช่างเถอะค่ะ
อะไร
มันต้องมีครูไทย หนึ่งชั่วโมงครูฝรั่งหนึ่งชั่วโมงนี่แหละ
เป็นกาฬสินธุ์วิทยาศาสตร์เป็น
คือหมายว่าเวลาที่ที่เด็กมันมีปัญหาครูไทยก็จะได้ช่วยได้
ที เอสเอ็ม คาเล คาเล Student Math
คือรหัสของการเดียว
and Science
อ่าก็คือ
คือการเดียว
คือเราก็ให้เป็นอย่างเทอมแรกก็ไปเปิดทักษะฟังพูดสักสองชั่วโมงแต่ครูฝรั่งก็สอนชั่วโมงหนึ่งครูไทยก็สอนชั่วโมงหนึ่งมันจะไม่มีปัญหาเรื่องเกรดด้วย
ไอ English เอ้ยไม่ใช่ System English Program มินิโปรแกรมแน่เลย
ก็ก็จริง แต่ผมกังวลว่า คาบมันนล้นเมื่อเกินมันจัดยาก
แล้วก็
มันล้นมัน
ผมมองตรงนั้นมากกว่า
อันนั้น
ล้นอยู่แล้ว
ไอเซ เออเรียนวิทยาศาสตร์คาเลคาเลก็มีเยอะ
ไอ้ชั่วโมงเดียวนะมันต้องล้นอยู่แล้วแหละ คือยังไงก็ต้องล้นมสามอ่ะ
สิบเอ็ด
ก็พี่อยู่เกษตรวิทยาศาสตร์มาก่อนก่อนเกษตรมาก่อน
สิบเอ็ดชั่วโมง มันก็ล้นไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว
สิบเอ็ดเป็นสามสิบเจ็ด
พี่ก็ไปอยู่มหาลัยเกษตร
ใช่อ่ะ
ของเราเป็นสี่สิบห้าคนไทย
มา พอดี อันนั้นจ้าง
ไม่ของเรามันสัปดาห์ละสามสิบห้า
สาม
ก็
ชั่วโมง
งานหลักพี่คือติวเตอร์
เจ็ดห้าสามห้า
แสแสดงว่า
เก้าเก้า
อื
เก้าเก้า
ก็
อ๋อถ้าคิดชั่วโมงของหนูเนี่ยก็แปดชั่วโมงแปดห้า
อ่ะ
อาจารย์ศิลป์
สี่สิบ
อ่ะก็ก็ไม่เป็นไรก็ก็ได้ทีนี้เอ่อผมอยากถ้าคุยให้จบว่า
แล้วก็ สหไทยในสถาบันติวพี่จัน
คณิตกับวิทย์เนี่ย ให้พูดยาวๆ หนึ่งไปเขียนโครงสร้างสรุปตอนนี้พูดถึงตัวกิจกรรมนิดนึง
ถึงศุกร์แล้วไอเนี้ยเก้าพัน
การ
อันนี้
เข้าค่ายการจะต้องอยู่ในผังให้เขียนเอ่อจะว่าไง
ชั่วโมงละสี่ร้อย สี่ร้อย
จะเขียนเช่นในแต่ละสิ้นปีการศึกษานักเรียนควรเข้านักเรียนต้อง
คูณด้วยเหรอ อันนี้มันมีกี่วันใช่
เข้ารับการอบรม อย่างเช่น
ก็คิวไม่รู้แปดสี่สามสองสอง
อของวิทยาศาสตร์หนึ่ง เข้าค่ายชีววิทยา
สิบสองสิบหก
เมื่อสิ้นสิ้นภาคเรียนที่
ใช่ อืมก็ลงใน
ที่หนึ่งใช่ไหมแบบนี้
ก็เอามาบวกกัน
หรือเดือนตุลาหนูลองคิดไว้ดู นะ
อาจารย์คือ
หรือช่วงไหน
อันนี้ผมจะทำมาใหม่นะ
ฮะ
ทำมาตามนี้
ไม่ไม่พี่ว่าสมมติว่าเอาพื้นฐานเหมือนเดิม
อันนี้คือ
แล้วก็ใส่
ตกลงอาจารย์ก็
เขียนค่า
เพิ่มเติม
น้อง
ครับ
ตกลงเราจะเอาเข้าค่ายสิ้นภาคเรียนที่หนึ่งหรือภาคเรียนที่สองสิ้นภาคเรียนที่หนึ่งดีกว่าเนอะ
แล้วแล้วค่อยไปทำคำอธิบายรายวิชาใหม่
Summer ดีกว่า
summer เอาสิ้นภาคเรียนที่สองใช่ไหม
เอ๊ะไม่ได้ดิ ยกเว้นพอภาคเรียนที่สองเปิดปุ๊บมสามมันจะออกจบแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่
หรือหรือช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ได้ได้ไหม
ได้ค่ะเพราะเราไปนอนสักคืนหนึ่งก็คงน่าจะพอ
ภายในภาคเรียนที่หนึ่ง
สิ้นเทอมหนึ่งก็ได้
หรือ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 ในภายในภาคเรียนที่สอง เราก็ต้องทำโครงสร้างของโอ้โหเป็นกิจกรรม
ผมยังกังวลนะพอพอเรียนเทอมแรกไม่ไหวขอเทอม เทอมเรียนไปได้สักพักหนึ่งเรียนไปได้ยังไม่ถึงเทอมเลย
ลาออก สาม ลาออกค่ะ
ถ้าสักสองสามสี่อาทิตย์ขอลงหมดเนี่ยตายเลยนะ
ของของเราใน
อืม
ขอขอออกขอลาออกไม่ไหว
ในภาคเรียนที่สองไหม ในภาคเรียนที่สองเนาะ
ค่ะ
ทำกิจกรรมเข้าค่ายอย่างน้อยหนึ่งครั้ง
บอกเรียนไม่ไหว
อาจารย์คะหนูถามนิดนึงได้ไหมคะ คือเด็กที่จะมาในโครงการนี้ค่ะสอบคัดเลือกหรือว่า
สอบ
สอบค่ะ
สอบวันที่ยี่สิบสาม
เออเราเราสมัคร
คัดเกรดก่อนใช่ไหม
เราเรารับสมัครคือให้สมัครยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ค่ะ
แล้วสอบยี่สิบสาม
อืมถ้าเป็นเด็กคัดจากการสอบก็ก็น่าจะโออยู่ค่ะเพราะว่าเด็กน่าจะรับได้แล้วพื้นฐานจะเท่ากัน
ผม ผมผมกลัวมันจะไม่ได้ไงผมที่ต้องให้สอบ
ค่ะใช่ค่ะ
เกรดก่อนไหม
คัดเกรดก่อนใช่ไหมอาจารย์ไม่สอบเลย
คือ
ไม่สอบ
สอบได้
สอบเลยฮะ
เลย
ยื่นสอบ
คือคือหมายถึงว่ามีข้อสอบเดี๋ยวตอนนี้ เอ่อ
ก็สอบเข้ามาแล้ว
ให้ให้ ให้วิทย์กับคณิตไปคุยกันว่าว่าจะออกข้อสอบยังไงที่จะสอบวันที่ยี่สิบสาม
ช่วยกันออก ค่ะ
คือจะใช้ข้อสอบประมาณไหนเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมตอนนี้ผมยังไม่ได้กำหนดตาราง สอบ คัดเลือกเลยนะฮะ
คือ
สอบวันที่ยี่สิบสาม
เราเอา เราเอา
สองชั่วโมงแล้วกันรวมกันสองชั่วโมง
วิชาละสองชั่วโมงหรือรวมกัน
วิชาละ
หรือจะเอาเป็นแยกวิชาใครวิชา
แยกวิชา
คือ
มันก็ได้เพราะว่าเพราะว่าวันที่ยี่สิบสามน่ะมัน
ใครวิชาเลยดีกว่า
มันมีแต่สอบไอ้ไอ้เด็กสมัครอันนี้เท่านั้น
วันที่ยี่สิบสาม
ไม่ คือเราเอาวันเดียวกับสอบก็ได้ค่ะ
สมัครวันนั้นสอบเลยใช่ไหมคะ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ฮะเราสอบก่อนเลย
ไม่จับฉลากมันมี
ไม่ค่ะวันที่ยี่สิบ
เพราะเพราะ
หลาย
สามนี่คือ
สมมติ
มีหลายระยะ
มาสมัครแล้วก็สอบเลยใช่ไหมคะ
คือคือไอ้เด็กที่เด็ก
สามวันครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม
คือเริ่มเปิดรับสมัครตั้งแต่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
อ๋อยี่สิบสามสอบ
พอพอเราพอถึงวันที่ยี่สิบสองเราจะรู้แล้วว่ามีคนสมัครกี่คน แล้วยี่สิบสามก็สอบทีนี้ถ้าเกิดสมัครคนเดียวเนี่ยมันก็คงมันคงเปิดไม่ได้คือ
เป็นไปไม่ได้
คือเราต้องดูดูสถานการณ์ว่าสามวันนี้จะมี
จะสมัครได้กี่คน
คนสมัครสักกี่คน แล้วดีไม่ดีถ้าไม่มีสมัครก็
เราไม่มีป้ายหน้าโรงเรียนแล้ว
ยกเลิก
มี
ก็
อยู่นั่งเดียวเราก็บอกว่ามี
หมายถึงว่าห้องพิเศษเนี่ยค่ะ
ใช่ฮะ
มี
รับสามสิบห้าคน
อ๋อค่ะ
อืม
มีป้ายใหญ่ด้วยหรือไอ้ตรงประชาสัมพันธ์ก็มี
ค่ะ
แต่เราไม่รู้ว่าจะได้กี่คนแต่เรา
เราไม่เคยถึง
คือเราล็อกไว้ว่าประมาณเราบอกว่ารับสามสิบห้าแต่จริงๆไม่รู้ว่าได้สักกี่คน
ถ้าจะให้ดีก็คือเราสามารถโฆษณาในวันนั้นได้โดยที่เรามีโบรชัวร์ให้ผู้ปกครองดูว่า
ก็วันวันที่ยี่เอ่อยี่สิบอันนี้
ห้อง
คือพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่เขาจะมารับใบสมัคร
ค่ะ
อืม
ถ้ามีรายละเอียดแจก
ค่ะ
เพิ่มให้เขาเนี่ยจะดี
ค่ะ ค่ะ
แต่ทำสิคะ
ทันทันไหมคะ
พรุ่งนี้นะครับ
หนูหนูว่า
ไม่ใช่อาจารย์อาจารย์โชติมันอยู่ในใบประกาศของท่านแล้วไม่ใช่นี่
ไม่หมายถึงว่ารายละเอียดของแผนตัวเนี้ย
ค่ะคือหมายความว่าเขาจะได้อะไรจากโครงการนี้
อ่านี่แหละประเภทนี้แต่ว่าที่ไอ้ประกาศรับสมัครมันก็มีแค่ว่ามีมีแผนนี้แผนนี้แต่
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่แต่เขาไม่รู้ว่ารายละเอียดว่าเขาจะได้อะไรบ้าง
แต่แต่แต่ว่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มันไม่มีเอกสารให้เขาตรงเนี้ยว่าเอ่อถ้าเรียนแผนนี้แล้วจะมันมีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นเนี่ย
ใช่
ตรงเนี้ย
ค่ะ
อาจารย์มีไหมต้องไป
ถ้ามีตรงนี้ก็คือหนูคิดว่าคนสมัครน่าจะเยอะขึ้น
ต้องถ้าถ้ามันก็ จะทำมา อาจารย์อาจจะไปคิดทำคืนนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ไปฝากฝากตรงที่เขาแจกใบสมัครจะได้แจกเขาให้
ใช่
อืม
นึกออกไหม
อาจารย์มีของโรงเรียนในเมืองไหมคะลอกก็ได้
นึกออกไหม นึกออกไหม
<laughs> ขอไฟล์ปรับเลย
นึกออกไหมไอ้ที่ใบโบชัวที่จะโฆษณาเหมือนกับที่อาจารย์จะไปนั่งประชาสัมพันธ์ช่วงยี่สิบถึงยี่สิบสี่นะ
ค่ะ
แจกเลยค่ะ
เพียงแต่ว่าทำเป็นเอกสารแจกเข้าไปก่อน
เพราะว่า ใช่
อ่าอ่าเราเราคุยเจตนาคืออะไรทางวิทย์คณิต
เลย อ่าเชิญชวนไงเชิญ
ไม่ไม่พอประสงค์คือเรียนเพื่ออะไร
เพื่อพัฒนาเด็กที่มีความสามารถทางด้านวิทย์คณิต
ค่ะ
มุ่งตรงสู่มหาวิทยาลัยที่ท่านต้องการ
อ่า
สากลโลก
สากล
สากลเพื่อความ
ไม่เลย
เพื่อพัฒนาศักยภาพเด็กให้เข้มแข็งคือเราดันเขาถูกทาง
คือคือถ้าถ้าเรียนแบบทั่วไปเนี่ยบางทีเด็กถนัดแต่เด็กมันไปถูกล็อกเรียน
ใช่ใช่
ด้วยวิชาอื่นสารพัดเรียนเนี่ย
อืม
มันคือเราไม่ได้เน้น
คือ
คือถ้าถ้าไปเรียนแผนธรรมดาก็คือไม่ได้เน้นเฉพาะด้าน
เราดันเขาไปถูกทางเนี่ย
เออแต่ว่าถ้าถ้าเขาถนัดทางวิทย์คณิตเรามีแผนวิทย์คณิตเนี่ยให้เพื่อเพื่อจะได้พัฒนาได้เต็มที่
อืม
แทนที่จะไปมัวแต่เรียนต้อยต้อยอยู่เขาก็ปรึ๊ดไปเลยอย่างเงี้ยถ้าคนถ้าเก่งทางด้านวิทย์คณิต
ถ้า
โอ้ย
จริง
ศักยภาพถึง
ของของฟังแล้วไม่ต้องพิมพ์แล้ว
สอบวันไหนอะลูกมาสอบด้วย
มัน
เพราะว่าพรุ่งนี้เอ่อเขาจะ
เออ
สมัครไม่ได้เหรอ
เริ่มมา เขาจะเริ่มมาขอใบสมัครถ้าอยากประชาสัมพันธ์นะ
อ่ะเดี๋ยวได้นอกประเด็นเอาเอาโครงสร้างไปจบ
ก็นี่แหละ
เอ่อหนึ่งเดี๋ยวภาค
ถ้ามีโบชัวมันจะมีคนสมัครเยอะขึ้นกว่าที่เราจะไปพูดทุกคนทุกคน
อ่า ครับ
เช่นที่เราเมื่อกี้อะไรค่ายชีววิทยาอะไรเทอมไหน
นี่อ่ะ
เทอมสอง
อย่างภาคเรียนที่หนึ่งเดี๋ยว
เออเทอมหนึ่ง
ภาคเรียนที่หนึ่งอ่ามหนึ่งเนี่ยผมอยากให้ลงไปเลย
เออมีค่ายอะไรเทอมสองค่ายอะไร
ภาคเรียนมหนึ่งค่ายวิค่ายชีวะ
ผม
ค่ะ
ขอไปอ่านคำสั่งให้เขานิดนึง
อี
ยัง
เอาก็เชิญชวน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วแล้วผมจะคุยอะไรด้วยล่ะอาจารย์ก็ลงได้แล้วเนี่ย
ภาคเรียนที่ม
ไม่ผมยังไม่ได้ดูคำสั่งให้เขาเขาจะรีบเสนอ
ภาคเรียนที่สองเคมี
โอ้
ผมจะผมจะต้องไปนั่งอ่านคำ
เทอมสองเคมีเนาะ
เออเคมี
สั่งให้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวคำสั่งผิดเกินผมก็ถูก
สอบเทอมสามแคลเซียมสอบนะ
ชีวะ
บล็อก
สอบเฉย
มสาม
เดี๋ยวเด้อ
ฟิสิกส์เนาะ
ค่ะ
ม
ค่าย
ภาคเรียนที่สองนะ
ค่าย ค่ะ
มสามฟิสิกส์น้อยไปไหม
ๆมสองเคมี
ได้ทำ ปฏิบัติการ
อย่าง
ในมหาลัยโดยตรง
น้อยค่ะสักที
สองครั้งได้ไหมภาคเรียนละสองครั้งชีวะสอง
เราไม่มีงบมาสิคะครู
ก็งบเด็กยังไง
อันอันนี้ไปเก็บนะครับ ก็คือ
ก็เก็บอยู่แหละแล้ว
เก็บ
พวกพวกไปค่ายเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องคิดเก็บต่างหากนะนอกจากไป
ใช่
เงินโรงเรียน
อยู่ในสี่พันนั่นเหรอคะหรือว่า
ไม่ใช่ครับอันเนี้ยไปค่ายต่างหากนะ
นอกเหนือ
ผู้กองอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมพวกนี้ใช่ไหม
ครับพวกค่ายเนี่ยค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
เพิ่มเติม
แต่ได้ลงมือทำจริง
ครับ
กับอาจารย์ในมหาลัยเลย
ทีนี้ เราพูดตรงๆเนาะ เราเฉพาะห้องนี้เรามีแลบอะไรเพิ่มเติมไหมพี่ห่วงเฉพาะอยากให้ เอ่อเรียนชีวะหนึ่งเนี่ย
อาจารย์คะ
เรียนแลบจริง
โทษทีเถอะอาจารย์ขออนุญาตแลบน่ะเรามีเยอะอยู่แล้วค่ะเพราะว่าหนึ่งพื้นฐานก็คือเรียนพื้นฐานมันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ๆอืม
มันก็มีแลบในพื้นฐานบ้างแต่อันนี้นะคะเขาคงจะเจาะลึกลงถึงแลบมากๆอะนะคะให้เด็กเข้าใจได้มากขึ้นตามศักยภาพที่โรงเรียนให้เราได้
อืม
ต้องพูดว่าตามศักยภาพนะคะบางแลบเราไม่มีอุปกรณ์เราไม่มีสารเคมี เราขอเราไม่ได้งบไม่ได้เงี้ยมันก็ทำไม่ได้ค่ะมันอยู่แคบน้อย
แต่ห้องนี้เราซื้อมาเฉพาะกลุ่มนี้ก็ได้
ใช่ถ้าอ่าคราวนี้หนูหนูเสนอนิดนึงหนูเคยไปที่พี่มายวิทยาเนาะเคยไปที่นั่นแล้วคราวนี้
ใช่
ห้องพิเศษของเขาเนี่ยค่ะอาจารย์คง ของเราไม่ต้องติดแอร์ก็ได้ของเขาติดแอร์คือเป็นห้องอย่างเงี้ยค่ะข้างหน้าเนี่ย เขาก็จะเป็นโต๊ะเรียนให้เด็กไม่กี่คนใช่ไหมคะข้างหลังก็จะเป็นหกโต๊ะ หกโต๊ะนี่คือโต๊ะไปทำแลบ อุปกรณ์แลบของเขาเด็กพวกนี้อยู่ข้างหลังหมดเลยค่ะ ถึงเวลาครูเอาแลบออกมามีอ่างน้ำมีอะไรเรียบร้อยตรงนั้นเด็กทำเสร็จทำแลบเสร็จเสนอหน้าห้องได้เลยมีโปรเจคเตอร์มีอะไรเรียบร้อย อันนั้นคือเห็นของพี่มาที่เขาทำห้องห้องห้องวิทย์คณิตอย่างเงี้ยค่ะที่เคยไปไปอบรมแล้วได้เห็นของเขานะคะอยู่ในห้องเดียวกันเลย
อืม
ของเราจะพอทำประมาณนั้นได้ไหม
เราที่คุยไว้ว่าจะไม่ทำห้องให้เดินเรียนแต่
ไม่ค่ะ ใช่เข้าใจค่ะคือให้เด็กเดินเรียนแต่วิทย์น่ะ เฉพาะของเขาเลยเช่นจะใช้ห้องห้าสองสี่เนาะ
อืม
ข้างหลังอุปกรณ์ของเขาอะค่ะมันจะแยกเลยว่าตรงนี้นะเป็นเด็กกลุ่มนี้โดยตรง
อืมได้ได้
เราจะไม่แตะ เราจะแตะต่อเมื่อเราจะทำแลบให้เขา
ได้ได้
เราจะแตะตรงนั้นค่ะแต่เด็กกลุ่มอื่นเราใช้ของทั่วไปที่เป็นงบรวม อย่างเงี้ยแหละค่ะ
ใช่ใช่อันนี้เราทำได้
ค่ะ
ซื้ออุปกรณ์แล้วเราวางแผนว่าเทอมที่หนึ่งจะซื้ออะไรยังไง
ค่ะแล้วก็คือเป็นเด็กของพวกนี้โดยตรง
อ่า
ค่ะแล้วก็โต๊ะแลบของเรารู้จะยังไงเนาะก็คืออันนี้แค่ข้อเสนอแต่ว่าถ้าเราไปกั้นห้องอย่างอย่างพี่มายเนี่ยเด็กห้องอื่นมันจะเรียนไม่ได้เพราะว่าห้องมันจะแคบลง ค่ะคือเอาโต๊ะกั้นนะคะกั้นข้างหลังไว้เนี่ย
อืม
เด็กกลุ่มอื่นก็จะเรียนได้ยากขึ้นเพราะว่าห้องเรามันไม่เพียงพอ
อืม นี่เดี๋ยวถ้า ก็พี่อยากให้เขียนกิจกรรมเงินที่จะมาใช้เพื่อจะใช้การเรียนการสอนเป็นหลักเลยนะ
ก็แสนหนึ่งที่ให้ไปที่โอนมาจากว่าจะไปค่ายอาราศาสตร์ตอนนี้เรามีแสนหนึ่งอยู่ที่คุณครูอนงให้คุณครูอนงจัดการซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่จะลงในโครงการนี้ค่ะปรับปรุงห้องตอนนี้มีเงินก้อนหนึ่งอยู่แสนหนึ่ง
รีบ ต้องรีบใช้นะ ถ้าไม่มีงบตัดงบเข้าเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เงินเงินงบก้อนใหม่ก็จะพิจารณาใหม่เลยนะ
ค่ะแสนหนึ่งอะค่ะตอนนี้อนงกำลังหาจะซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรอยู่
โอเคเนี่ยถ้ากรณีนี้ควรจะซื้อกล้องที่มีจุดนั้นอ่ะทีนี้ของคณิตศาสตร์ ภาคเรียนที่หนึ่ง
แสนหนึ่งก็ได้กล้องสองตัว
ภาคเรียนหนึ่งเข้าเข้าค่ายเนาะ
กล้อง ตานี่แต่มันก็แพงนะพี่
เข้า
แพง
หก
ค่ายอาจจะเข้าเข้าค่ายเองแบบเข้มข้น
หมื่นห้าเอ้ยสี่หมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น
ใช่
หรืออาจจะไปข้างนอกก็แล้วแต่อาจารย์นะ
ก็กล้องตา แต่อย่างหนูมีปัญหาเรื่องเราใช้กล้องตาเดียวไม่ได้
ภาคเรียนที่หนึ่งที่หนึ่งทั้งสามอันนะ
พี่ก็ต้องสองตาเอาถ้าไม่กล้านะก็เอากล้องสองกล้องไปเลยเดี๋ยว
อืม
ฮะ
จะเดี๋ยวพี่จะตรง
ภาคเรียนห้าช่องหนึ่ง
เงินแสนนึงถ้ากลัวไม่ทันถือว่ากล้อง
ช่องหนึ่ง
โอ้
ไปเลย
ยถ้าได้รถเบนซ์อิชิตันนี่สิซื้อให้สองเครื่องเลย
ช่องสาม
ขายเลยนะกลับมาขอขับมาด้วย
ทีนี้ ทีนี้
ขายเลย
เอ่อ
ให้สองตัวเลยสองตาเป็นสี่ตาเลย
วิชา อาจารย์ยอดก็ต้องติดต่อ
แต่มันก็นานจริงนะสองตามันประมาณสองตัวหรือสามตัว
ภายนอกเลยเนาะ ว่าจะเข้าค่ายที่ไหนยังไง
ไม่เป็นไรให้ให้พ่อพี่เปลี่ยนที่นั่งเถอะพี่อยากให้สองตัวก็ได้
แล้วแต่อาจารย์ประสบการณ์คณิตศาสตร์
สาธุ
มีอ่ะทีนี้ผมถามนิดนึง
กล้องตาเดียวมันก็ฝึกแต่กล้องตาเดียว
เอ่อ คือ
ดูไม่ได้
ปวดตา
น้องทีนี้เวลา
เราฝึกมาอีกแบบ
ทีนี้เวลาเรียนปกติมันก็จะเพาะวิชาของมัน พี่ก็อยากจะพูดตรงๆนะ เอ่อ ทำยังไงให้เอาวิชาในแต่ละวันเนี่ย ในกลุ่มวิทย์กลุ่มคณิตเนี่ย จะต้องมาทบทวนติวข้อสอบเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเด็กมันจะมันต้องมีการติว คล้ายๆติวแต่ว่าอาจจะใช้ชื่อว่า วิชาวิทยาศาสตร์ก้าวหน้า คณิตศาสตร์ก้าวหน้าอะไรเงี้ยคณิตคณิตศาสตร์เข้ม แต่เป็นการติวเข้าใจพี่ไหมเจตนาคือหาเงินมาให้ครูด้วย แล้วก็นักเรียนจุดประสงค์เพื่อนักเรียนคือพอเรียนปุ๊บมันก็อยู่แต่ในห้องเราก็ต้องคล้ายๆมาติวข้อสอบ
ตอนเย็น
ตอนเย็นหรือเสาร์อาทิตย์ คณิตครึ่งวันวิทย์ครึ่งวัน ดังนั้นนักเรียน จะไม่ได้ทบทวนนึกออกไหมมันจะไม่ได้ทบทวนเนื้อหา อย่างเรียนคณิตศาสตร์มาแล้วปุ๊บเนี่ยครูจะครูจะต้องติวพื้นฐานติวแนวข้อสอบทั้งพื้นฐานและเพิ่มเติมครูวิทย์ทั้งอะไรทั้งพื้นฐานแล้วก็ชีวะหนึ่ง นึกออกไหมอย่างนี้เป็นต้น ถ้าไม่มีจุดนี้ปุ๊บจะมารอทบทวน โอโนเด็ดไม่ได้แล้วเจตนาให้เด็กเขาค่อยจำทุกทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์มันจะค่อยเหมือนเรา ตัวนี้เป็นหัวใจเลยนะที่ว่าคล้ายๆไปทบทวนอาจจะใช้ชื่อวิชาใดวิชาหนึ่ง ผมผมว่าอย่างนี้นะหรืออาจเป็นกิจกรรมกิจกรรมเสริม ทักษะความรู้ อะไรเงี้ยนะผมอาจารย์ว่าใช้ชื่ออะไรดีผมเนี่ยอยากทุกวันเสาร์
จัดจัดให้ทุกวันเสาร์ใช่ไหม
เสาร์หรือวันผมอยากได้วันเสาร์นะ
ต้องมีเวลาให้
ครับหนึ่งวัน เรียนเช้าบ่าย เช้าเช้าคณิตเนี่ยบ่ายวิทย์อย่างนี้ได้ไหมคือเอาความรู้ตั้งแต่ ที่เรียนมาทั้งหมดมาเพิ่มให้เลย คล้ายๆติวข้อสอบนะเน้นติวข้อสอบนะ อ่า
ช่วงที่เราเรียนช่วงที่เรียนใช่ไหมเปิดเทอมใช่ไหม
อ่าพูดถึงเปิดเทอมนะ
แล้วถ้าอย่างนี้
อ่าว่าน้องพูดดัง
ไม่ใช่ค่ะ ถ้าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ อันนี้มันเป็นสำหรับนี่นะอาจารย์เพราะว่าถ้าถ้าอย่างเงี้ยคือมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าหนูเรียนโทไงคะอาจารย์เสาร์อาทิตย์
ๆอะไรนะ อ๋อ เราก็ หนึ่งให้คนอื่นมาก็ได้
อ๋อคนอื่นสามารถแทนเราได้ใช่ไหม
ได้แต่เราเตรียมข้อมูลแล้วก็คุยกันเอา
อ๋อแค่นั้น
ครับ
เสริมความรู้วิทย์คณิตอะไรคะ